มื้อนี้คือสิหมานนอเลยเฮา ก็นี่ออมเลย งามๆครับพี่น้อง นี่ครับเอ้ยพี่น้องมึง ปาด อวบๆเลยครับมึง เอาไปเผานะ10ตัวเลย
11ละ12 13 14
15ครับพี่น้อง
หาไปอะ
ได้เยอะ
<laughs>
15ครับก็นี่
โอ้ยหมาน
หมาน ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาหาแหนงหน่อไม้ไฟครับพี่น้อง หน่ออาจสิพอประปราย นะ
สวัสดีค่ะ ไปค่ะพี่น้องไปลุ้นกันวันนี้สิมานบอ
เปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้องซ้ำเฮ็ดบ่ทันออก
เปลี่ยนบรรยากาศ สับเปลี่ยนเวียนหมุน
เมียนเดี๋ยวจังน้อยเฮาก็ไปกวนนี่นู่นครับ
เนี่ย
<laughs> นี่ดินเริ่มมันมาดๆแล้ว
มันดิ้นเริ่มมาจากกุน
สิลงหลาย
ลงหลายนี่
เมียน ไปรุ้นไปชมน้ำกันครับพี่น้อง แหนงหน่อไม้ไฟ
หนูไปเนี่ย
โชคดีอาจไปเจอหน่อไม้สวยๆครับพี่น้อง เดี๋ยวมึงครับ <laughs>
ไปลุยเลยค่ะ
ไป เอา ตัวนี้ห่างครับมีประมาณ 3-4 แหนงครับ
2 3
เดี๋ยวเอาบ่
5
กำลังขึ้นเลยนะนั่นนั่นนั่น ในตีนมือ นั่นในกระตานั่นเอา
โอ้
โอ้
เดี๋ยวบ่เห็นอุ้ยงามตัวละ
งาม
น่าจะใกล้
เอา
ไป แอบเข้าไปใกล้ๆสิเอาเลี้ยว
มาโผล่นอแล้วครับ
โอ้ออกเสยเลยพี่น้อง
หนอแรก แหกหมาน หนองาม
เอาแล้วหนอมา หนอออกแล้วพี่น้อง
ออกหนอเดียว <laughs> อย่าได้พออีกเด้อ ให้หมานแต่นอแต่แหนงเลยมันนี่ <laughs>
สวยงาม นี่มันคือ
มันคือหยังเกียมึงเกียมึง
งาช้าง
อุ้ย ปาดปาดดีๆเด้อ เหนียว นั่นนี่
เห็นไหม
เห็นแล้ว
เดี๋ยวหาหันทางขึ้นก่อนพัฒนาทาง
เอา ปาด อ้วนแห้งครับ อ้วนคือเขาตัดเลย
คนไทยตัว
โอ้ยเอ้ยพี่น้องมึง ปาด อวบๆเลยครับมึง อู้ นี่ก็แขนครับพี่น้องนอนี่ คอยส่องหาไปเรื่อยๆครับ ก็ละนอ บางก้อกับบ่มี นี่ก้อนนี้พอแล้วครับ พอนอหนึ่ง
อุ้ยเขียดเขียดเต้นใส่ข่อยอู้ตื่นหมด้
อุ้ยเนี่ย โอ ยตกใจหมด
โอ้ย ก็ตกใจคือกันเนาะ โอ้ย
โอ้ยพี่น้อง เอาเดี๋ยวนี่
เดี๋ยวก่อน มันสะท้อนแสงแดดพอดีเลยหมองนี้
แมนอุ้ยงามมากเลยพี่น้องเอ้ย
เอาเลยเด้อเดี๋ยว
เอาเลย นี่พี่น้อง ใหญ่ๆอีกแล้วหมานแล้วมื้อนี้ มามามา มื้อนี้คือสิหมานนอแล้ว ก็นี่ออมเลย งามๆครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย นี่ครับ นองงามๆ
อุ้ยออม
พูนพูน
ออม
อ้อมไปพุ่นทางในก็ม
โอ้
ี
แจ๋ว
เอา ครับ โอ้ย
สุดยอด
มื้อนี้หมานนอเลยเด้อบาด นี่
เสียงตัดมันมวน
อู้
นี
หมานนอแล้ว
่
นี่ กระทบแสงแดดแน่ครับพี่น้อง
เห็นยัง
เห็นแล้ว โอ้ยฟังเสียงหวานๆอ่อนๆครับ เฮ้ย จุ๊บนี่พุ่นข้างใน ข้างในนี่ อ้อมก้อเลยครับก้อนี่
ข้างในตรงเล่ง
หักก็เลยไม่ยัง
หักได้บ่
เออหักได้ นั่นละ
โอ้ได้นี่บ่
เออ นั่นละมา
นี่
เฮ้ย นี่ครับ หน่อไม้ไฟโอ้หน่อไม้ป่าเด้อพี่น้อง
อันนี้หน่อไม้ป่า แต่ว่าไปพี่อุ้ย
<laughs> เฮ้ย
นี่
เฮ้ยอุ้ยอยู่ข้างในครับ
ซองบ่ซองบ่
เดี๋ยว นั่นครับ เอาอย่างเนี่ยอยู่ใน กล่องก็เห็นได้ซ้ำนี่แล้วครับ อุ้ย เอา อุ้ย เต็มกอเลย หวานเจี๊ยบพี่น้องมาฮือ เฮ้ยมีอีกปะ
พี่ข้างพี่ก็มีตกเอา
อุ้ย
โอ้ยตัวนี้เนาะ
สักขนาดเลยพี่น้อง
ยับอีกยับถอยอีก
เอา
เออ
เอาไปเผานี่หอมหอมเลยพี่น้อง เฮ้ยนี่ยัง อุ้ยแหนงก็มี ห้อยเพิ่นหักไปก่อน
ปงแมง
บ่ ซูมไหมไม่ซูมหรอกเห็นอยู่นั่นเป็นนออยู่นั่น
เป็นนอแล้วมันจะเอาหยากบ่นี่
อุ้ย บ่ยาก กองลงมาเลยนั่นแหละแท่งแล้วก็กอง
แทงแล้วก็กอง
นั่นเอ้ย
แทงแล้วก็กอง
<laughs> อะไรกองปีครับพี่น้องอ้อมก้อเลยเด้อ
โอ้ย
อุ้ย
งามคัก ดวงดีมากเลยนะเนี่ยวันนี้เนี่ยมาส่องพ่ออันเนี้ย
มึง เนียน แหนงบ่เห็นครับ <laughs> แหนงบ่ท่านโพอยู่ ขอนอใหม่เอานอใหม่ก่อนครับ ขอนอ
นี่
พูนข้างในมีอีกเด้อครับ
มันมีแบบโพๆนั่นอยู่ทางในนั่นก็มี
พูน มึงเพิ่นคุ้มเอาของเพิ่น ได้บ่ เมฟครับพี่น้องเมฟ โอ้ย
ได้แล้ว อุ้ยหมดแดง
ฮะ
เฮ้อ บัดนี้งดเขามาพอหมดแดงละบาดนี่
เอาเลยบัด มาอู้นอนนี่ เหงาเลย
เต็มก่ออีหลี ถอยตัด
ฮะ
ถอยเอาอันนี้ล่ะ
เอา
นี่ โอ้
<laughs> ฝุ่นข้างใน
เบิ่งเขาสิมุด
ข้างในตรึมครับพี่น้องข้างในตรึม
เขาสิมุด
เดี๋ยว
เห็นสำเนียงเลยเด้อ
เอา
มือนี่คนนี่สิเข้าไปได้บ่แค่นั้นแหละ อ๋อจะมันอยู่เลิกเนาะล่ะ
ได้อยู่ ปาดสองเลยปาดสองเลย
บาทสองเลยจังได
เอาตัวนี้ออกก่อน
เอาอันหนึ่งก่อน
อือ
เอาถึงถอย
ใหญ่ๆ ฮะ
กล้องถอย
<laughs> เอา คนเข้าไปก่อนครับ กีดกันครับเอา เดี๋ยวเติมพลังก่อน
ว้าย
<laughs> โอ้
มันนอนหน่อยๆด้วยนี่
ผู้ใดโทรมาเนาะบัด
เอาอีกละ นี่
อู้
อุ้ย
เงาใหญ่ เอาอีกนอนึงครับข้างใน เอา หมุนอีกหมุนอีก ปาด พวงพอหน่อไม้งามครับพี่น้อง
โอ้ย
งามออมก้อครับ
งามอ้อมเลย
เป็น10กว่าพุ่นแม่
10 กว่า เจ๋ง สุดยอดหน่อไม้เลยเด้อนี่
หมุนเข้าไปคือเก่าครับ นอนี่ยาวเป็นแขนเลยครับนอนี่ บ่สามารถเข้าไปนำได้เด้อพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ยยาวเป็นแขนดีๆนี่ครับ
นี่ ใส่ถุงน้ำค่ะเด้อ
เมียน ไปเมืองก้อไม้บัดนี้ก้อนี่เมดล่ะ
โอ้ยมาเบิ่งมาสรุปเบิ่งนี่มันได้จักหนอ
เบิ่งยะ ก้อเดียวครับพี่น้องคุณไปหยิบมา ป๊าด มึง 1 2 3 4 5 6 7 8แล้วครับ ป๊าดก้อเดียว แม่10ตัวเลย
11ละ12 13 14
15ครับพี่น้อง
แม่นบ่ 15
ก็กระนับมึงทีละ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ไปยะ
ไปเยอะ15ครับก็นี่
โอ้ยหมาน
หมานหมาน
มองเดียวรู้เรื่องเลย นี่ อย่ารอ
<laughs> ดีนะมุดมาเจอ
กอเดียวกลับบ้านได้
ปาดเลยไหมเนี่ยปาดเอาอีก
กอเดียวกลับบ้านได้ฮ่าฮ่า
หาทุกอย่างที่กินได้
หาทุกอย่างที่กินแซ่บ
<laughs> ตั้งใจว่าจิมาเมืองนอนใหม่ไฟเลยครับ
แม่นค่ะแต่
บังเอิญมันผัดหมานครับ
มองนี้เพิ่นผัดบปงหน่อไม้ไฟเนาะ
แมน
ผัดปงหน่อใหม่ดี
ลงคนละหม่องกับมือนั่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ไปหลุ่นก้อไม้น้ำกันครับ เอาตอนนี้มีธุระด่วนครับพี่น้องต้องกลับบ้านด่วน เลยเอาซ้ำนี่ก่อน
โอ้ยกะหมานแห้งแล้วได้ล่ะ
หมานอยู่ครับ
กอเดียว
เมียนขัน
ถึงก่อนเขาตัดก่อนน่ะนี่ก็ได้20 กว่าหน่อค่ะพี่น้อง
ในนี้สิรออีกครับ คือ มีธุระจำเป็นต้องกลับบ้านครับ
อย่าด่วนเด้อค่ะ
เมียน อันนี้สิหาอีกอยู่ครับ หาบ่เหมือนดอกก็ไฟนี่ ยังเยอะ กำลังเข้าไปเอาอีกนอหนึ่งครับมี3นอหักจงไว้ก่อน2นอเอาบ่ทันได้ เข้าได้บ่ล่ะ บท เฮา มีธุระ จำเป็นก็ต้องกลับแหละครับพี่น้อง ฟ้าว <laughs> มีแขก
มีแขกมีแขก <laughs> ไปเมื่อ มื้อนี้เอาสำนีหมานแห้งอยู่ดอก
<laughs> เมียน
ถือว่าพอแจ็คพอตเลยล่ะค่ะนี่
ลงมาเลยกัน
แจ็คพอตเลย
จะเลยครับ
กล้องของหนอกมันจะได้หลาย
กลับแล้วครับพี่น้องมานี่
นี่ ผลงาน
เอา ผลงานของเรา
โอ้ เต็มตาเลยพี่น้องเบิ่งสิเอาเลี้ยงให้เบิ่ง จะข้าว
ความงาม โอ้
มื้อนี้สุดยอดความหมาน หมานโน แบบงามเนาะ
นอใหญ่ๆเลยครับ
โอ้ยเป็นตาเห็ดอันแกงแสบเนาะ หน่อไม้ส้ม โอ้ หลายเด้อพี่น้องนี่
เนียน
ถือว่าหมานสุดๆเลยค่ะใน
กอเดียว <laughs> แล้วก็ป้าป้ายก็ละนอครับ
แม่น เดี๋ยวเอา กล่องกันเสร็จละ คักอีหลี หน่อไม้ไฟบ่ให้เบิ่งดอกสองหยอด <laughs> มื้อนี้บ่ได้ตั้งใจหาหน่อไม้ไฟเลยเอาอันนี้อย่างเดียว
<laughs> อันนี้นอหนึ่ง
นี่ หนอตรงหนอเตาก็มี เอาสำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้อง เบิ่งสองความงาม ยี <laughs> สำหรับคลิปนี้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชม ลาไปก่อนเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ค่ะ อยากพี่น้องกะฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากับบ่าวสวิตเด้อค่ะ สอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กดติดตาม
<laughs> ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ไปพี่น้องมานี่เมื่อเฮือนเมื่อซ่าน
เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่
เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับพี่น้อง คือเก่าครับ หากินหาอยาก อีสานบ้านเฮา
แม่น
บ้านเฮามันแล้งหากินก็ยาก
ฝนตกแล้ว
ฝนตกแล้วสองเทื่อเห็ดก็บ่ออก
เห็ดยังบ่ออกอยู่
หน่อไม้ก็ออกห่างๆครับพี่น้อง ย่างไปถืกกอก็จังหมาน ไป มื้อนี้เฮาก็หมานแล้วครับ กอเดียวเป็น 10
ตัวนี้ถือว่า
15 ครับ กอเดียว 15 หน่อเลยครับ หมานๆครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ